สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนสวัสดีจ้า มื้อนี้แม่น้อยสิพามาเก็บลูกพรุนพี่น้องอยู่หลังบ้านแม่น้อยล่ะจ้ะ มันสุกแล้วพี่น้องรู้สึกว่ามันสุกแล้ว แต่ว่าต้นของอันเพื่อนบ้านเบิดแล้วพี่น้องเขาเจ้าเก็บไปบ่มเก็บไปบ่มกินเนาะพี่น้อง ปีนี้แม่น้อยบ่บ่เก็บเว้ยเพราะเป็นหยังติ เพราะว่ามันบ่งาม มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่ามันฝนตกอันฝนตกน้ำแข็งเนาะพี่น้องเนาะฝนตกอัน บักเห็บ มันโลนมาแล้วมันก็มาอัน ถือกหมากมันเป็นบาดเป็นแผลพี่น้องนี่ เห็นบ่ เห็นบ่มันสิเป็นแผลพี่น้องนี่ เป็นแผลเป็นลูกบ่งาม แต่ว่ามันก็สุกไปแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง สุกแล้ว แต่ว่า มันโลนถิ่มเพราะว่าปีนี้ผลไม้บ่ค่อยงามปานใดพี่น้อง มันดกที่แรกมันดกกี่หลีพี่น้องที่แรกดกเต็มน้ำรองงา เขียวอึมดึมอยู่พี่น้องพอมัน มีหน้า เดือนกรกฎามันสิโลนฝนตกฝนตกแล้วมันโลนมันล่ม มันเลียซ้ำนี่แหละพี่น้องเนี่ย แต่ก็พ่อได้เก็บเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เว้าหลายใหญ่ห่างเมื่อแม่น้อยเอาอันเอาขั้นใดอันลอยน้ำมาดิพี่น้อง <laughs> เอาตะกร้ามาใส่ตะแกรงมาใส่พี่น้อง มาเอาว่างไว้นี่แม่น้อยสิเก็บใส่มึงอย่าโลนลงนี่เด้อ แม่น้อยพามาเก็บพี่น้อง รู้สึกว่ามันมันสุกแล้วพี่น้องมึงหมากมันบ่ค่อยงามเด้พี่น้องปีนี้ มันเป็นหู้เป็น บักเห็บตกลงใส่แล้วมันก็เป็นบาดเป็นแผลเนาะพี่น้องเนาะไม่ได้ซ้ำนี่ก็ดีละโอเคเนาะพี่น้องเนาะนี่หน่อยให้มึง สุกไปแล้วพี่น้องเก็บ มันก็สิมีหน่วยสุก หน่วยสุกเนี่ยบ่สุกเนี่ยเนาะค่ะเนาะเนี่ย แม่น้อยเก็บให้มึง บ่ได้เอาขั้นใดมาพี่น้องเอาขั้นใดไหวหน้ามาคันหักลงนี่พี่น้อยตายได้ตายแอกได้พี่น้อง มึงดูหน่วยมันบ่ค่อยงามพี่น้องเห็นบ่มันเป็นบาดเป็นแผล เก็บพี่น้องเมื่อวานเมื่อวานนี่ฝนตกใส่พี่น้อง เมื่อนี้ฝนบ่ตกประเทศออสเตรียรู้สึกว่าอากาศหนาวแล้วจ้ะพี่น้อง ออสเตรียหนาวแล้วจ้ะพี่น้อง มึงมันหน่วยมันเหี่ยวมันก็มี มันสุกแล้วมันก็โลดพี่น้อง โอ้โอ้ล่มล่มพี่น้องล่ม ข่อยยังยันขั้นใดมันสิพาข่อยหักตรงนี้ โอ้ยกล้องนี่แม่น้อยตายแอกที่พี่น้องเอ้ยนี่นี่ เดี๋ยวแม่น้อยเก็บกันได้อจ้ะเด้อ แม่น้อยขออนุญาตเก็บกันได้อจ้ะพี่น้องข่อยย่านพี่น้องล่มมันแห้งนี่เด้อแป๊บนึงนี่แม่น้อยให้มึงต้นเนาะพี่น้องเนาะแม่น้อยขึ้นเทิง หาหมากสุกกินให้กินร่องมึงอ้าวนี่หน่วยมันบ่ทันสุกคักพี่น้องโอ้ย มันบ่เห็นหงมันแดดส่องตาพี่น้อง เอาหน่วยล่มเริ่มเริ่ม เนี่ย เดี๋ยวแม่น้อยเก็บกันได้อจ้ะเด้อขออนุญาตเก็บแป๊บนึง นี่จ้ะพี่น้อง แม่น้อยขึ้นเก็บได้ซ้ำนี่แหละจ้ะแม่น้อยหาบีบเอา บีบเอาอันหน่วยที่มันนั่น บ่อันมึงมันแตกก็มีพี่น้องแตกจนสุกก็มีนี่ มึงแม่น้อยใส่ถุงเท้าเลยพี่น้อง <laughs> มึงดู เนี่ย สุกแล้วก็มีนะพี่น้องแม่น้อยกินให้มึง มันก็เป็นหน่วยเน่าเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบักเห็บโลนช่วงใส่มัน มันเป็นบาดเป็นแผลเนาะจ้ะพี่น้องนี่แม่น้อยแกะให้มึงนี่ มึงเนื้อมันพี่น้อง เนื้อมันงามงามคันเนื้อเฮาไปซื้ออยู่ตลาดพี่น้องนะเนื้อมันจะเป็นนั่นซ้ำๆเด้จ้ะ เนื้ออันนี้เนื้อไม่เฮาปลูกบ่มีเคมีมันจะเป็นจังซี่เป็นเขียวๆแซ่บอืม อืมหวาน หวานหวานพี่น้อง หวานอร่อย ไม่นอนบ่มักกิน เปียกมันเปียกมันจะสมๆจักหน่อย แต่ว่าหมาก นวลมันหวานพี่น้องหวานหวาน มันสุกคัก โอ้ย เสียดายเสียเอาในไปแต่ให้เข้าเจ้าไปกล้า ไม่น้อยกลับบ้านปีใหม่ นี่ มันกำลังเฮิมพี่น้อง โอ้ยมึงพี่น้องมันเน่าความเด่นเห็นบ่โอ้ยเด่นใส่กล่อง อืม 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 หากินเนื้อสุกๆมันพี่น้องอืม อืม ถ้ามันสุกคักมันจะเป็นแดงๆง่ายมันเห็นบ่ อืมหวาน เก็บในไว้ตะกร้าพี่น้อง อืม นี่มันแตกมันสุกจนแตกมึงดู พี่น้องจะเก็บในไว้เด้อพี่น้องนี่ กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็ชิมตัวพี่น้องเสียดายหยัง อืมแซ่บ หวาน โอ้ยเหนียวมือบัดพี่น้องเอ้ย เก็บได้ซ้ำนี่พี่น้องยังอยู่เทิงต้นอยู่พี่น้องซุ่มมันมันยังเขียวๆอยู่ข้างหนึ่งข้างหนึ่ง มันยังเป็นเขียวๆสีอยู่พี่น้องเนี่ย เนี่ย หน่วยมันสุกมันจะเป็นเขียวๆเห็นบ่ ไม่น้อยสิไปบ่ม มือหนึงก็ได้กินแล้วนี่ มือเดียวอืม อืม กับ เน่าก็มีอ๋อ อืมไปแล้วจ้าพี่น้องสู้ๆคน ไปเลยเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวพี่น้อยที่เก็บอีกรอบสองเที่ยพี่น้อง เมืองจังสีคือยังมันหน่อยได้อจ้าเด้อแต่เก็บแท้ๆมันหลายอยู่เด้อพี่น้อง ไปเลยจ้าพี่น้องสุภูสุขคนสวัสดีค่ะ